เฮ้ยเฮ้ยพอดิพอดิ
จะเข้ามาหางั้นเหรอ
นี่ไงมาดิสเกลเพื่อน มึงอีกแล้วเหรอสำหรับใครที่อยากจะเข้า Discord ของผมนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้เลยนะครับ Discord ของผมนะครับก็จะมีเอาไว้หาเพื่อนเล่นเกมอย่างเกม Team Fortress สอง Apex Legends Dead by Daylight Valorant Home Sweet Home Survive แล้วก็เกมโทรศัพท์อย่าง Among Us อาร์ โอ วี PES Mobile พับ จี Mobile นะครับ Discord ของผมก็จะมีคนเล่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับถ้าวันไหนผมว่างผมก็จะมาชวนเล่นเกมด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ยศ Discord ก็สามารถทำได้โดยการโดเนทมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วแจ้งชื่อ Discord ในใบสลีปที่โอนมานะครับแค่นี้คุณก็ได้รับยศอันแสนจะเท่ที่สุดใน Discord แล้วนะครับให้ผมพูดเลยวะเนี่ย <laughs> โอเคป่ะเราไปดูวิดีโอกันต่อเลยครับผมเอาละ รุย การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง แล้วทำไมมาตีผมโอ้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  อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะไม่ไม่กูเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมตีเขาไม่โดนเลยวะ มันเป็นอะไร เอ๊ะ
Are you sure about that?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยหนอเนี่ยหนอ เนี่ยหนอเนี่ยหนอเนี่ยหนอมันดูถูกแฮมนะเว้ยวู้ มันจริงๆโอ้ย เป็นอะไรมัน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 มันเป็นอะไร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  มาดิมาดิ มาดิ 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 โอเคผมแล้วก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับแฮมพิทักษ์โลกของเรานั่นเองนะครับผม ก็ได้โอ้โหทุกคนน่าจะชอบรู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบแฮม <laughs> ชอบแฮมกันมากเลยนะมาผมก็จะมาเล่นซีซั่นสองกันเลยนะมา วิเราเปิดมาได้แฮมบิดเลยว่ะได้เดี๋ยวเจอกันนี่เดี๋ยวเปิดมาได้แฮมบิดเลยว้านี่ไงนี่ไงหัวไปละ
Nice.
ไปลุยเพื่อน อัลโหลเพื่อนโอ้โหดูมันดิดูมันหลบดิจะไปไหนอะจะ ไปไหนอะ ไปไหนอะอย่าอย่าเพื่อนขอขอตัวนี้ โดนล้านว่ะ ไอ้จ๊ะเอ๋ไอ้จ๊ะเอ๋ เอ้ยสวยเพื่อน ทำอะไรอะรู้จักแฮมบิดเป้าน้องจะไปไหนอะ จะไปไหนจะโอ้ย เฮ้ยสายนัวสายนัวอย่างเราสายนัว เฮ้ยอย่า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  อย่าอย่าแฮมบิดฉันเฮ้ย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 พอดิพอดิ
จะเข้ามาหางั้นเหรอ ไม่หนีแต่เดินเข้ามาใกล้ฉันคนนี้เลยงั้นเหรอ ถ้าไม่เข้าไปใกล้ฉันก็อัดแกไม่ได้นะเซ่โอ้โหถ้างั้นก็เข้ามาใกล้ให้พอใจเลยเจ้าหมอนี่
โอ้แฮมบิดผมหายว่ะไม่เป็นไร ถือว่า เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่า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  บอกเลย บอกเลยว่าจะไปไหนจะไปไหน What the fuck bro What the fuck อาตงกาตีมาลีบลาลูลูบีไฮ อีจี it over and no I นี่ไงมาดิสเกลเพื่อน เฮ้ยโอ้โห นี่ไงจะไปไหนอ่ะโอ้ย จะไปไหนอะน้อง น้อง น้อง เฮ้ยพุ่งตรงโลพุ่งตรงโลพุ่งตรง อาจารย์เอ๋ตัวเองอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละไอ้นี่อะไรเนี่ยเฮ้ย ทำอะไรอะ ทำอะไรอะวัยรุ่น ไวอะไรล่ะไวอะไรไวอะไรไวอะไรต่อ
Sorry, bro.
โอ้กูตีตั้งนานเฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิ เฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยวะเนี่ย เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งเฮ้ยมันระเบิดเอ้ยระเบิดเหรอ ว่าไงว่าไงน้องว่าไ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 งโอ้ยอย่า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 ไงก็บอกว่าอย่าอย่า นี่ไง ไอ้นี่ไง ยอดเลยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอะวัยรุ่น วัยรุ่นทำอะไรอะ มึงอีกแล้วเหรอเออว่าไงว่าไงว่าไงวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่น เฮ้ยใครอะดีใหญ่ เฮ้ยว่าไงวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่น วัยรุ่น ไอ้ยายายา มาดิมาดิ มาดิโอ้ย เอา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 ว่าไงวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่นเอาไม่รู้เอาไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง เอาว่าไงวัยรุ่นอุ้ย เต็มขาเต็ม เฮ้ยโอ้โห ยิงดูโดนขาผมเฮ้ยนัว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 เฮ้ยทำอะไรอะวัยรุ่นวัยรุ่นทำอะไรอะ นัวนัวเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนฉันมาช่วยแล้วเพื่อนฉันมาช่วยแล้วเอานัวนัวนัว อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอ้ยอยู่ด้วยกา เฮ้ยเพื่อนเร็วดิเร็วดิเร็วดิเฮ้ยเราไม่มีโอกาสไปมากกว่านี้แล้วนะเพื่อน Let's go bro มาแล้วจ้า กูกูกูนัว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  เพื่อนไปแล้วไม่มีเวลาอ้าวกูตกไม่มีเวลาแล้วเพื่อนไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนต้องการความช่วยเหลือเพื่อนต้องการความช่วยเหลือต้องทำไงเพื่อนต้องการความช่วยเหลือต้องทำยังไงนัว นัว นัวไปแล้วจ้าเฮ้ยอ่าเพื่อนกันกันเร็วเพื่อนกันเร็ว กันเร็ว ไปดา อ่า เนียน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 นั่งเนียนไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น เอา โอ้โหกูเนียนตั้งนานฮัลโหล โอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการเล่นเกมต่อไปนะครับผม ก็ สำหรับแฮมซีซั่นสองนี้ก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะท่านผู้ชม <laughs> โอเคผมก็ถ้าใครอยากให้มีอีกก็ช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะครับผมโอเคผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย เล่นแบบไม่มีอีโก้ไปดิ
There's a boy downtown from the club I know. He doesn't say a word, he just hits the floor. The way he.